อย่ามวันนี้ไฮซิพารีวิวส่วนตัวเองมาเมีมยยงไงมาใกล้มาเคียบเป็นมากเลยมีมักโยเป็นมากด้วยเลยโยมาเคียบฝรั่งอยู่ไหนไปข้าไปไหนขบับไปเบิ้งมเคียบฝรั่ง เพิ่มเลยนี่ไม้ไก้ไม้ไก่้ยกล้วยกลกล้วไบ่ได้ใสปุ๋ย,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 ยไม้ไก่ไม้ไก่แสงต้นส้มพอดีจนี่นกเก็บได้เลยนี่น มันม,ม,มออกมาวงแล้วแล้วนี่เป็นบกเขียบโก้ข้า <c oughs> วมาอาซีพบอกแล้วนั่นมันแล้วบอกม่วงมึดม่วงกับบกขาม ไปเดี๋ยวสิพาไปบึงนองไม้ฝรัง่งน,นี่ผมยมเมื่อวานนี่ฝนตกนักแลาเมื่อวานนี่เขียวลำเลยนี่ไปดูไปดู นี่ส่วนหกเป็ดนี่แล้วนี่แล้วบมกเป็ดนี่หมกข้าวปลูกทับกันไดหฮมตีหน้าไดหฮมมะเลยนี่นี่ใส่เคยเห็นบ่น้อไม้ฝรั่งนี่พวก,กน้อไม้ฝรั่งเลยเบิ้งคือผักซีเด้แต่บูเมนเดีย๋ยวชีวิษกกกที่มันออกนอ,อ,กนอกเด้เด้อ นี่นี่นโนะมานะมีออกน้ตได้เลยนี่นี่โอ้แสงโกงนั่นตัวใหญ่นี่น,น,น้ตใหญ่นี่เด็ดเก็บได้เลยนี่น่าเก็บได้เลยนี่แล้วนั่นกะแล้วนั่นก็นมีบักเขียบไปเดี๋ยวเราขามีเบื้องเบื้องนั่น นานี่น้องไม่ฝรั่งมัดน้นองไม่ฝรั่งมดัดดหนานี่นี่ต้นดอกแคขาวต้นดอกแคขาวปลูกเป็นไายที่ออกซบตุม่มซบเปื่อยนะยุซบมันนะก็เอิ้นอย่างซบมนะันอ่ะ ดินไก่เลยนะเม่นทากเม่นทากเอาเปลือกกกนี้ใส่สองสามมือกับเซาอย่าดินพื้นบ้านนี่นี่ไปแล้วไปเบิ้ลหอกแบะปลูกกันเร็วเลยเนะี่ยโอเคครับ Ừ, mình bé đâm Thằng mốt bao nhiêu bạn tổ Nào ừ, Bia bằng nào đi Cúc bằng nào đi Cúc ạ Đi, bưng đồng quá không เบื้องขวาภาเบื้องขวาแล้วกล้วยเบื้องซ้ายแล้วองุง่งทั้งกลางเม่นนองปลาใครอยากกินปลาแล้วมาหาด้วยมนา,นาด้วยแต่มาลงเองนะออกดอกหอบสองดอกน้องสองนองหน้าพกกังกา ยืงขึ้นหลายแล้วดิฝนตกสองมือซ่อนฝนตกนะักดีแล้วป่ามันซื่อเลยนี่ตามมาเดี๋ยวว่าบาสอนสวนเอาไหม อยู่ห้องมีประคอด้วยน,ะนี่มาเบิง้งโซนไม้เลยมาเบิ้งเมืเ่อฝนตกฝนตกแล้วมันเสียออกนอบอใครแสงไม่แค่นายจะเว้ยงสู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 งซัมคาโต้ให้เลย ในหน้างัวหน้าแบ้ด้นี่งัวหน้าแบ้ทักันเอมันอดสก่อนเลป็นอบสองเป็นอบแล้วได้บอลนี่จ hắn đi Điều nói nhai này, nó nhai nó sai con nó Xím Mẹ hạt tiêu Tiêu hạt tiêu Mẹ xuân mộc mương lươn này nè. con chim to นี่แม่นพักติ้วแซบเนาะโตกายมากกับแซบอยู่แต่ตัวนี้แซบกว่ามูพอเป็นพักติวต้วมาไต้สวนน้ำโคลนไงบีคุดออกมาเกือบบุดได้ไอ้กกมันใหญ่เลย,ดยเดี๋ยวนี้แซบมันจะสมบัดปากตัวอื่นมันจะสมจมมือซื้อแต่นี่สมบัดปากแซบมาเบิ่งแล้วสใช่ไหมตัวนี้แล้วโอโปกดูแตลังแซบกินมากแหละปีหน้านี่ อันนี้มอนลาวสมหวานเดี๋ยวให้น้องซ้ายกินตัวสมหวานกันมาห้มอนลาวเบงมอนไต้หวันไตมอนไต้หวัน มีมากแล้วตัวซาดจะตางมอนไต้หวันหวานบุ๋มิสมโอ้สุดยอดเลยโอ้หมดสม